ก็ซักด้วยมือนะคะซักมือ จ้า เราก็จะขั้นแรกเนาะเราแยกผ้าก่อนนะคะ ตรงไหนที่เลอะเนาะตรงแล้วเอาใส่นะคะซักสักสองน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ สักสองครั้งค่ะ เป็นนั้นว่าจบคลิปนี้เท่านี้เนาะนะคะ ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะคะ ใส่กะละมัง นะคะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะคะ ใส่กะละมัง นะคะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำตกนะเขาเรียกว่าสีตกเนาะนะ เราก็แยกออกก่อนนะคะแยกออกก่อน ยังไม่ซักรวมกับเขาเนาะเดี๋ยวที่เลอะสกปรกกับเขาเนาะนะ เนี่ยเราก็จะซักนะฮะซักทีละข้างทีละข้างไปเรื่อยๆอ่ะ ซักเสร็จเราก็จะแยกออกเนาะนะฮะ เพื่อน นั่งซักถุงเท้านะฮะ เราเพราะว่าถุงเท้านี่เขาจะเลอะนะฮะเราจะไปสะอาด เดี๋ยวเราก็ ทำที่สะอาดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในการขยี้นะฮะขยี้ถุงเท้าก่อนนะฮะลงนะฮะ ตาแล้วก็ ยี้นะฮะ ส่วนที่เลอะนะฮะ ส่วนที่รวมกับเสื้อผ้าไม่ได้นะคะ ลงนะฮะ ตาแล้วก็ ยี้นะฮะ ส่วนที่เลอะนะฮะ ส่วนซักเสื้ออย่างนี้แหละนะฮะซักต่อได้ ซักถุงเท้า เดี๋ยวเราก็มาล้างนะฮะ เราจะใช้มือขยี้เอานะฮะใช้มือเราไม่ได้เอาลงเครื่องนะคะ ก็จะซักนี้นะทุกวันทุกครั้งนะฮะซักถุงเท้า จะ แล้วก็ ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะฮะ ใส่กะละมัง นะฮะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำนะฮะวันนี้มีทั้งเสื้อ แล้วก็ถุงเท้านะคะเราจะ ใช้นะคะ ผงซักฟอกซักก่อนนี่เขาเรียกว่ารวมกับเสื้อผ้าไม่ได้นะคะ ซักเสร็จก็จะแยกออกเนาะนะคะ เพื่อน นั่งซักถุงเท้านะคะ เราเพราะว่าถุงเท้านี่เขาจะเลอะนะคะเราจะไป ก็ ซักด้วยมือมาสักพักแล้วเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันทำคลิปสามนาทีอ่ะ อ่ะ นี่ก็เป็น ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะฮะ ใส่กะละมัง นะฮะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำตัวที่สองนะฮะซักเสื้อค่ะนะซักเสื้อตัวที่สองนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมา นะ อ่า ใช้ผงซักฟอกนะ ล้างแล้วเราก็นะฮะ เดี๋ยวล้างกระมังล้างน้ำสักหน่อยนี่ก่อน จ้ะ แล้วก็ อ่า ก็ ซักด้วยมือมาสักพักแล้วเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันทำคลิปสามนาทีอ่า อ่ะ นี่ก็เป็น อ่า ก็ ซักด้วยมือมาสักพักแล้วเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันทำคลิปสามนาทีอ่า อ่ะ นี่ก็เป็น จ้าวันนี้มาซักผ้าจ้ะเพื่อนๆนะฮะ ซักผ้าตอนนี้นะซักเสื้อนี่ก่อนนะฮะเรา มีทั้ง อ่า ก็ ซักด้วยมือมาสักพักแล้วเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันทำคลิปสามนาทีอ่ะ อ่ะ นี่ก็เป็น รวมกับเสื้อผ้าไม่ได้นะคะ จ้าวันนี้มาซักผ้าจ้ะเพื่อนๆนะฮะ ซักผ้าตอนนี้นะซักเสื้อนี่ก่อนนะฮะเรา มีทั้งนะวันนี้มีทั้งเสื้อ แล้วก็ถุงเท้านะคะเราจะ ใช้นะคะ ผงซักฟอกซักก่อนนี่ก็เรียกว่าซักด้วยมือนะคะซักมือ จ้า เราก็จะขั้นแรกเนาะเราแยกผ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ ซักวันนี้นะก็จะมีเสื้อนะมีตัวหนึ่งนี่จ้ะ นะ จ้าวันนี้มาซักผ้าจ้ะเพื่อนๆนะซักผ้าตอนนี้นะซักเสื้อนี่ก่อนนะเรา มีทั้งเราจะใช้มือขยี้เอานะใช้มือเราไม่ได้เอาลงเครื่องนะคะ ก็จะซักนี้นะทุกวันทุกครั้งนะซักถุงเท้านะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมา นะ อ่า ใช้ผงซักฟอกนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมานะ อ่า ใช้ผงซักฟอกตัวที่สองนะฮะซักเสื้อค่ะนะซักเสื้อตัวที่สอง ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะฮะ ใส่กะละมัง นะฮะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำก็จะใช้มือขยี้เอานะฮะใช้มือเราไม่ได้เอาลงเครื่องนะคะ ก็จะซักนี้นะทุกวันทุกครั้งนะฮะซักถุงเท้า อันนี้ก็นะฮะ ซักถุงเท้าไปก่อนเนาะ พอเราซักถุงเท้าเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมานะฮะ ซักเสร็จเราก็จะแยกออกเนาะนะฮะ เพื่อน นะซักถุงเท้านะฮะ เราเพราะว่าถุงเท้านี่เขาจะเลอะนะฮะเราจะไปนะฮะวันนี้มีทั้งเสื้อ แล้วก็ถุงเท้านะคะเราจะ ใช้นะคะ ผงซักฟอกซักก่อนนี่เขาเรียกว่าจ้านะคะเราลองน้ำใส่กระมังเนาะนะฮะเพื่อที่จะ ซักเสื้อนะฮะ ซักเสื้อของเรานะฮะ ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะฮะ ใส่กระมัง นะฮะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมา นะฮะ อ่า ใช้ผงซักฟอกนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมา นะฮะ อ่า ใช้ผงซักฟอกนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกมา นะฮะ อ่า ใช้ผงซักฟอกตกนะฮะเขาเรียกว่าสีตกเนาะนะฮะเราก็แยกออกก่อนนะฮะแยกออกก่อน ยังไม่ซักรวมกับเขาเนาะเดี๋ยวนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเนี่ยเปิดออกก่อน นะฮะ อ่า ใช้ผงซักฟอก จ้าวันนี้มาซักผ้าจากเพื่อนๆนะฮะ ซักผ้าตอนนี้นะซักเสื้อนี่ก่อนนะฮะเรา มีทั้งจ้านะฮะเราลองน้ำใส่กระมังเนาะนะฮะเพื่อที่จะ ซักเสื้อนะฮะ ซักเสื้อของเรานะฮะ ล้างนะเอาผ้า เอาเสื้อนี่แหละนะฮะ ใส่กระมัง นะฮะ ล้างด้วยน้ำนะน้ำก็ซักด้วยมือนะฮะซักมือ จ้า เราก็จะขั้นแรกเนาะเราแยกผ้าก่อนนะฮะซักเสื้ออย่างนี้แหละนะฮะซักต่อได้ ซักถุงเท้า เดี๋ยวเราก็มาล้างนะฮะ ตกนะฮะเขาเรียกว่าสีตกเนาะนะฮะเราก็แยกออกก่อนนะฮะแยกออกก่อน ยังไม่ซักรวมกับเขาเนาะเดี๋ยว นะ ล้างแล้วเราก็นะฮะ เดี๋ยวล้างกระมังล้างน้ำสักหน่อยนี่ก่อน ที่เลอะสกปรกกับเขาเนาะนะฮะ เนี่ยเราก็จะซักนะฮะซักทีละข้างทีละข้างไปเรื่อยๆอ่ะ ตรงไหนที่เลอะเนาะตรงนะเราก็จะแยกออกเนาะนะฮะ เพื่อน นะซักถุงเท้านะฮะ เพราะว่าถุงเท้านี่เขาจะเลอะนะฮะเราจะไป ลงนะฮะ อ่าแล้วก็ นี่นะฮะส่วนที่เลอะนะฮะ นะ ส่วนนะตรงที่รองพื้นเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ผงซักฟอกเดี๋ยวเปิดออกก่อน นะฮะ อ่า ใช้ผงซักฟอกที่เลอะสกปรกกับเขาเนาะนะฮะ เนี่ยเราก็จะซักนะฮะซักทีละข้างทีละข้างไปเรื่อยๆอ่ะ พอซักเราก็จะซักถุงเท้าทีหลังนะฮะโดยใช้น้ำที่เราซักด้วยมือนะคะซักมือ